สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับอลิสอลิสอลิสคิดถึงจังเลยจ้าช่วยไหม
ไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะ
บ้านเจ้าได้เนี่ยเนาะ
บ้านยี่เบียร์
บ้านเจ้าอยู่ไหน
อันนั้นจากเปิดต้น อันว่าจะมีปลาอ้อย อันนี้ใกล้บ้านน้องเบียร์
วันนี้ไปไปมาก็เกือบสว่างเหมือนเดิมแล้ววันนี้ ซีตีหา
มามา
จริง
คุยเลย
อ้าวสวัสดีครับพยศ
ว้ายเขาพี่
ได้ปะได้ปะ
โอ้ได้แล้ว
เออท่านคนคือหยัง
จักดอกนะ
อุ้ยอะไรของแทน
โอ้ยของแท้อยู่คุณ
ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม
เป็นพี่เราปีนึง เราแก่กว่าอีก
ใช่
ปอนไปโหลดคลิปที่ใส่
ผมโหลดอยู่รถ
ไวไฟบอกทูทูมาทุกข้อ
มันเลย
ได้บ่
ได้อยู่เด้อ
เพื่อนเพื่อนพ่อเจ้าไปเพื่อนพ่อเจ้าไป
ผู้ใด
เพื่อนจะให้ประกาศให้คนออกเพื่อนจะขายตั๋ว
บักกะโหลบ่ทันดัง
บอก ประชาสัมพันธ์นะครับ
อายายไล่เว้าประชาสัมพันธ์นะครับ
อ่านเพื่อนจะขายตั๋วละเด้อออกไปทั้งนอกก่อน
แม่นครับต้องบอกแม่นครับ
องค์อิงเข้าไปข้างในก่อน
เดี๋ยวเอาอุ๋งอิงไปไปรีก่อน
เออ
ไปเชียงใหม่นะเมื่อไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่แล้ว
อุ๋งอิงหนูต้องเข้าไปรีก่อนไม่งั้น ไม่งั้นเคลียร์ไม่ได้
เออ
เออ
เออองค์อิงเข้าไปข้างในก่อน
คุณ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 หนูเข้าไปข้างในก่อนนะคะ
เดี๋ยวค่อยออกมาใหม่
ออกมาใหม่ด้วยจ้า
เออเออออกออกไปข้างนอกก่อนเด้อครับเด้อเพื่อจะซื้อเพื่อจะขายตั๋วแล้ว
ให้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 
<laughs> มาแล้ว
เดี๋ยวเรามาใหม่จ้าเราไปใส่
ไปยัง
อีหลานหา
พี่แบงค์ขอไม้หน่อยพี่แบงค์
แบงค์แบงค์ขอไม้ให้พ่อยุทธหน่อย
เดี๋ยวเจอกัน
ต้องเสียงข่อยไหม ขอไม้นะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับออกไปข้างนอกก่อนนะครับไปซื้อบัตรจองตั๋วก่อนนะครับ ซื้อบัตรจองตั๋วก่อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอฟ ซี นะคะ
ครั้งแรกใช่ที่มานี่
ใช่ค่ะครั้งแรกอยู่ใกล้
ซื้อตั๋วหรือยัง
ใช่ค่ะ
เพื่อนให้ออกไปก่อนเพื่อนจะเก็บเพราะว่าทีเดียว
มีเสือน้องอุ๋งอิงมาขาย
เสื้อขายเสื้อหมดเสื้อขาดตลาด
ไปซื้อบัตร
ครับผม เพื่อนจะขายบัตรแล้วออกไปข้างนอกก่อนนะจ๊ะ ลูกสาวพ่อ
ไม่เป็นไร
วันนี้วันนี้คาดว่าจะได้ผู้ชายกี่คน
ห้าคน
ห้าคน
ถ้าอุ๋งอิงออกมาร้องเต้น
อันนี้ก็อันนี้ก็ลูกสาวเหมือนกันเหรอ
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ยหาเด็กหนัก
เป็นมาเป็นแดนเซอร์สาวน้อย
เออเลิศ
เขาเป็นผู้ผู้หญิงอะ
สวัสดีจ้า
เยอะทายข่อยแน่กับสีทายพอกานต์ชัยนั่ง อ่าพ่อกานต์ชัยค่ะ เอฟ ซี ตัวยงค่ะ
ขอบคุณครับ ตอนนี้เรากำลังเคลียร์พื้นที่นะครับ โอ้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 ปาดมา
ทำไมมันกระเป๋า
ได้เด็กซิปเอา เก็บเอาเก็บเอานี่นี่อีกสองอีกหก อืม
เปิดไฟให้หน่อย เฮ้ยเอาโทรศัพท์ จะไปถือโทรศัพท์นี่ย่ำข่อยโทรแล้วมันนี่จะบ่ แล้วเออวิทยุกับมันอยู่กับวิทยุข่อยมันบ่ได้โทรหาวิทยุเจ้า ย่ำไปเฮียนกับมองนีลามองคอย น้ำหนักจะก็ได้มองป่าได้เด้อเฒ่า ป่าสิมาอยู่เด้อ
หาบัตรมาเด้อ
หาจังไหนน้ำแรงป่า
เดี๋ยวเราไปถ่ายทางหน้าอ่ะ สามคลิปก็ทันโหลดได้
พ่อต้องย่างเอาไปพุ่นหรือเปล่าเพราะอยู่นี่บ่ค่อย
อันนี้ทูได้นี่
บ่ค่อยมีคลื่นเลย
ทูทู
ครับของ
ทู
แนวของผมมันยังขึ้นแค่สามขีดเลยแบตก็จะเบิดแล้ว
ทูทูทูใช้ทู
เช็คหนึ่งสอง เสียงจากเวทีทำการแสดงสุดยอดแชมป์ลำเพลินกันล้านโลกพระกฐานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบนมัสการครับไปยังพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาส คณะสงฆ์ทุกรูปพระเถรานุเถระ กับพี่น้องนะครับทางวัดหัวสร้างหนองเชือกนะครับพี่น้องทางอำเภอสตึก แฟนเพลงพี่น้องไกลไกลทุกๆสถานที่ มื้อนี้ถือว่าเป็นเกียรติของลูกหลานสาวน้อยแพทย์นะครับมีโอกาสมาอย่างที่ยามนอกณช่วงเวลานี้นะครับอีกไม่กี่อึดใจ เวลาไม่ถึงชั่วโมงนะครับผลงานการแสดงของสาวน้อยแพทย์ก็จะเริ่มขึ้นแล้วเมื่อนี้เหล็ดตะเวนเหล็ดตะไวพี่น้องเนาะนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้พี่น้องมาเยอะแล้วแต่ทางผู้จัดบอกว่าขอความร่วมมือขออนุญาตเคลียร์ข้างในสักครู่หนึ่ง วางกระเป๋าไว้นะครับผมสิยืนอยู่นี่แหละพี่น้องนะครับวางกระเป๋าไว้เออว่าเป็นยังสิเบิ้งไห้ได้แม่เด้อนะครับไม่ต้องถือกระเป๋าไปได้ เออวางไว้ดีนะครับแล้วขอความกรุณาเดินไปไม่ถึงห้านาทีนะครับก็คงจะเคลียร์พื้นที่เสร็จเพราะนั้นขอความร่วมมือเดี๋ยวก็มาคอมแพงกันเดี๋ยวนี้แต่ เอฟ ซี แฟนคลับของสาวหน่อยเป็นแพงนะครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคนด้วยแม่เด้อ
พูดนะ เพิ่นสิเก็บเทื่อเดียวพ่อ
ที่หลังน้อยนั่งที่เด็กอะไรลูกก็ต้องไปนะคุณยาย
ออกนอกเพิ่นสิเก็บเทื่อเดียว
ไม่หายก็ไม่หายเดี๋ยวผมกับทางเจ้าหน้าที่ยืนดูอยู่
ออกนอกเพิ่นสิเก็บเทื่อเดียว เพิ่นสิเก็บเทื่อเดียวครับออกข้างนอกครับ
เนาะสิยืนเล่นน้ำพีน้ำนองเดี๋ยวอุ๋งอิ๋งก็ออกมาแล้วตอนนี้เอาอีหลาไปเสี่ยงไว้สักก่อน
อ่ะ ไปเลยครับ ไปเลยลูกไปเลย
เนาะนะครับเพราะนั้นขอความร่วมมือพี่น้องทุกท่านตอนนี้
ไปไปอันไปออกข้างนอกก่อนครับเพิ่นสิเคลียร์
อย่าลูกโป่งแตก ซื้อบัตรแล้วกับปั๊มปั๊มเลยจ้าง
ปั๊มแล้วจังเขามาจังง่ายแม่เอา ออกนอกก่อนนะแม่เด้อเพิ่นสิเก็บบัตรเธอเดียว
แม่บอกเพิ่นแล้วว่าปวดขา
ฮะ
แม่บอกเพิ่นแล้วว่าปวดขา
บอกไผ
เดี๋ยวบอกแฟนเพิ่นมาคุมงานอยู่หันนั่น
อ๋อ
ว่าเขาเก็บบัตรคือว่าหมอลำ
ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่สักครู่หนึ่งนะครับขอบคุณ
ออกมา